อันเขียวเนาะ
อันนี้เขียว อันนี้เหลืองไปแล้ว นี่เปลือกเขียว นี่ลูกเขียวนะ
อืม
เนี่ย
อุ้ยน้ำเยอะมากเลย
เนี่ยพี่ เนี่ยยังไม่หมดสองลูกพี่ดูน้ำมันสิ
อืม
เนี่ย เนี่ยดูดิ เนี่ย เนี่ย
อืมอันนี้
แต่
พันธุ์เพชรบุรี
ใช่
อืม
ของเรานะพี่ไม่ค่อยใช้ยานะ จะไม่เน้นยานะ ที่นี่นะ
ครับ
แต่ที่อื่นหนูไม่รู้ แต่ที่นี่อ่ะ อ่า นานๆ ต่อเมื่อเราเห็นแมลงหนอนน่ะเราค่อยฉีด
ครับ พี่ตาขออีกสักหนึ่งลูกได้ไหมครับ
ได้
ขอปาดอีกสักหนึ่งลูกดูให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่านี่
เอาลูกเขียวดีกว่า
อ่ามาดูลูกเขียวมันมีลูกเขียวกับลูกเหลืองลูกเหลืองนี่คือมันสุกแล้ว
ใช่
ส่วนลูกเขียวนี่คือเพิ่งเก็บมานะครับ
ใช่
มันเป็นลูกที่
มันเพิ่งร่วง
อ่าเพิ่งร่วง
เราเก็บเนี่ยเป็นมะนาวร่วงจากต้นนะ
โอ้นี่ลูกใหญ่มากเลยนะครับพี่ตา
ใช่
ในลูกใหญ่มากเลยนะ
โอ้อันนี้ยังเล็กพี่
โอ้โห
มีใหญ่กว่านี้
โอ้น้ำลายสอเลยพี่น้องโอ้โหนี่น้ำกระเด็นเลย
ใช่ เนี่ย
เปลือกก็ไม่ได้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 หนาเท่าไหร่นะครับพี่ตาโอ้โหน้ำเยอะมากเลย
นะ
อืม
เนี่ย
นี่ครับนี่ขนาดยังไม่ครบสามลูกในน้ำมะนาวจะเต็มถ้วยอยู่แล้วแสดงว่าน้ำเยอะมาก
เนี่ย เนี่ย เนี่ยพี่
ต้องมีเทคนิคในการอ่ามะนาวทำไมถึงน้ำเยอะต้องมีเทคนิคแน่ๆเลยอันนี้ปาดให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับว่าน้ำมะนาวจากลูกเขียวๆเนี่ยพี่น้องเกษตรกรต้องท่านใดที่อยากได้
นะ เนี่ย
มะนาวพันธุ์เพชรบุรีไปปลูกนะครับดูน้ำมะนาวซะก่อนโอ้โห
เนี่ยสามลูกนะพี่ สาม สามลูก
ครับ
อันนี้เป็นลูกเหลืองนะ
นี่ดูลูกเหลืองนี่ปาดให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เห็น
เนี่ยถ้าเนื้ออย่างนี้นะพี่น้ำเยอะ เนี่ย
อืม
คือมะนาวที่เราเก็บมามีแต่มะนาวร่วงในต้นนะคะ
ครับ
ไม่ใช่เราเก็บในต้นนะ คือมันทำไมมันถึงร่วง เพราะมันแก่แล้ว มันแก่แล้วมันถึงร่วงนะ
อืม
ถ้าลูกไหนไม่แก่ไม่ร่วงนะพี่
ครับ
คือมะนาวมันยังไม่แก่
นี่นี่
เนี่ย เขาเอาสั่งไปเขาก็ไปทำร้านอาหารน้ำเป็นยำเป็นอะไรลูกค้าที่สั่งประจำเนี่ยพี่ดู
ครับ โอ้พี่น้องดูน้ำมะนาวสี่ลูกเต็มถ้วยเลยครับ
น้ำลายแตกเลย
โอ้น้ำลายไหลผมพูดไปผมยังน้ำน้ำลายไหลไปด้วย
ใส่ยำนะใส่ยำ
ครับผม
ใส่ต้มยำอะไรแบบนี้
ครับ
งูเลื้อยมันมีรอยเลื้อยเข้าไปในสวนแน่ๆเป็นงูเห่า รูเบลอเลยน่าจะเข้าไป ตอนไปยังไม่เห็นเลยพี่ครับ ก็ออกมาก็เจอ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เกษตรกรทุกท่านครับผมสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้พาพี่น้องมารับชมสวนมะนาวนะครับ มะนาวพันธุ์อะไรแล้ววิธีการปลูกปลูกอย่างไรนะครับ วันนี้มีคำตอบนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านที่ อยากปลูกมะนาวในสวน เอาไว้ใช้เอง หรือว่าอยากเอาไปปลูกเป็น ธุรกิจก็ได้นะครับ วันนี้ผมมาพบมาเจอกับพี่สิงห์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ดูแลสวนนะครับ พี่สิงห์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่สิงห์มาด้านนี้หน่อยครับผม พี่สิงห์เป็นผู้ดูแลสวนเนาะ
ครับผม
อ๋อพี่สิงห์อยากทราบว่ามะนาวที่ปลูกเนี่ยเป็นมะนาวพันธุ์อะไรครับ มะนาวที่ปลูกเนี่ยเป็นมะนาวพันธุ์ พันธุ์อะไร
อะไรนะเมื่อกี้ลืม
อ่าเพชรบุรีใช่ไหมมะนาวเพชรบุรีเนาะ
เพชรบุรี คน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 ปลูกคนดูแลก็ลืมเพชรบุรี
<laughs> อ่า พี่สิงห์ที่ผมเห็นเนี่ยหนึ่งก็คือ ต้นใหญ่ต้นสูงแล้วก็ปลูกในวงบ่อแล้วก็มีการทำระบบน้ำที่ดีมากๆเลย
ครับผม
อ่ามะนาวที่ผมเห็นอยู่เนี่ยพี่สิงห์ อ่าอายุกี่ปีครับ
อันนี้ประมาณ สี่ปีกว่าๆ
สี่ปีเนาะอ่ะมาดูตรงนี้ใกล้ๆสี่ปีนะครับนี่มะนาวสี่ปี
ครับผม ครับ
สี่ปี เป็นมะนาว เพชรบุรีนะครับพี่สิงห์ทำไมต้องปลูกในวงบ่อครับ
เพชรบุรี คือปลูกในวงบ่อเนี่ยอันดับแรกก็คือมันดูแลง่าย
ดูแลง่าย
ใส่ปุ๋ยมันก็จะ กักบริเวณใส่มูลทุกอย่างมันก็จะอยู่ในนี้ดีกว่าถ้าเรามาใส่คอก
อืม
ใส่ท่อมันก็จะกระจาย
มันก็จะกระจายปุ๋ยก็จะกระจาย
ใช่ ปุ๋ยก็จะกระจาย
ครับผม
โดยโดยที่ถ้าใส่อย่างนี้เสร็จ รากเขาก็จะอยู่บริเวณรากรากรากฝอยก็จะอยู่บริเวณนี้เขาก็จะเอาอาหารเข้าทางรากฝอยมากกว่ารากแก้ว
อ๋อ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันถึงดูแลง่าย การรดน้ำ
อืม
ถ้ารากฝอยได้อิ่มน้ำ
ครับ
รากแก้วก็อยู่ได้
ครับผม
เพราะว่า
อ๋อ
อย่างนี้มันจะดูแลง่ายที่สุด
ครับผมดูแลง่ายแล้วแล้วบ่อไอซีเมนต์เนี่ยบ่อวงปูนเนี่ย ข้างล่างเนี่ยพี่สิงห์
ข้างล่างโล่งเลยครับไม่โล่งเลยคือให้
โล่งเลยเหรอ เอาไม่ได้ปิดฝา
ไม่ได้ปิดถ้าเราปิดฝาปุ๊บอายุของการเติบโตเขาจะ สั้นลง
สั้นลง
อายุยาวนานของเขาจะสั้นลงเพราะว่ารากแก้วเขาไม่ได้ลงไปถึงข้างล่าง
อ๋อ
ครึ่งหนึ่งดูดสารอาหารจากดิน
ครับ
ครึ่งหนึ่งก็อยู่ในบริเวณที่เราจำกัด
อ๋อพูดง่ายๆว่าเราไม่ได้กักบริเวณเขา
ใช่ครับ
ให้รากของเขาออกไปหาอาหารนอกบริเวณวงบ่อได้ด้วย
ใช่ครับได้งั้นนะครับ ครึ่งหนึ่ง
อ๋อ ครับ
หากินข้างในครึ่งหนึ่งอยู่ข้างนอก
ก็แสดงว่าถ้าอย่างนั้นต้นก็จะแข็งแรงมาก
ใช่ครับแข็งแรงครับ
แล้วเวลาลมเวลาอะไรมามันก็ไม่โค่น
ไม่ไม่โค่นครับไม่โค่นยกเว้นว่าที่เราเห็นมันเอียงมันอะไรเนี่ยก็คือธรรมชาติของเขาบางครั้งตอนเราขึ้นมาใหม่ๆบางต้นก็อาจจะหาแสง
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็การตกแต่งก็คือตกแต่งเนี่ย ถ้าต้นไหนที่มันเอ็นก็สังเกตที่ว่า กิ่งทางนู้นมันเยอะ
ครับผม
เราแต่งไม่ทันนั่นก็คือมันไปทางนั้นจริงๆแล้วต้นเขาแข็งแรงครับ
ครับ แต่ตรงนี้
ไม่มีโค่น
ครับผม แต่ตรงนี้พี่สิงห์เห็นบอกว่ามันเป็นป่ามัน ซึ่งเป็นดินที่ดินที่มันเสียแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ แต่ทีนี้เรามาเขาเรียกว่ามาฟื้นฟูใหม่
ฟื้นฟูใหม่หมด
ดินที่ปลูกเนี่ยพี่สิงห์เป็นดินดินอะไรครับดินยังไงประเภทไหน
ดินทรายนี่แหละครับดินทรายเนี่ยแหละครับแต่ก็ผสมมูลแรกๆก็ผสมมูลเนี่ย
เหรอ
ก็เป็นดินทรายล้วนๆธรรมดาเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีดินเหนียวผสมเลยครับ
นี่ฮะ
อ่า
แล้วนอกจากดินทรายแล้วมีผสมอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มีมูล หมูมูลงัว ผสม
อืม ขี้หมูขี้วัวธรรมดาเนี่ยนะ
ใช่
แล้วต้องเตรียมดินไว้นานไหมครับ
อย่างน้อยต้องหนึ่งอาทิตย์
ต้องหนึ่งอาทิตย์
ครับผม
ในการเตรียมดินคือหมักไว้ก่อนหนึ่ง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 สัปดาห์
ใช่ครับ ใช่ครับหนึ่งสัปดาห์ถึง
อ๋อ
ถึงสองสัปดาห์กำลังพอดี
ครับแล้ว
เพราะว่าดินเขาจะได้ฆ่าเชื้อพวกอ่าราขาว
ครับ
เหมือนฆ่าเชื้อไว้ก่อน
อืม
ต้องตากแดดไม่ใช่ว่าขุดมาปุ๊บไปใส่เลยไม่ได้
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ แล้วไอ้มะนาว มะนาวอ่าเพชรบุรีเนี่ย เป็นกิ่งตอนหรือว่าเป็นเพาะเมล็ดที่เอามาปลูก
อันนี้กิ่งตอนน่าจะเป็นกิ่งตอนครับ
กิ่งตอนเนาะ
ครับผม
อ๋อ เป็นกิ่งตอนในการนำมาปลูกนะครับ ปลูกลงในวงบ่อในขณะเดียวกันไม่ปิดฝา
ไม่ปิดฝาครับ
ครับ
ปิดฝาก็หนึ่งไม่แข็งแรงสองก็คืออายุน้อยสั้นอายุก็จะสั้นลง
ครับ ครับผม หลังจากนั้นพอสิ่งที่สำคัญคือในเรื่องของดินเนาะ
ครับผม
พอดินเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วระบบน้ำล่ะครับพี่สิงห์
ระบบน้ำเราก็ใช้น้ำหยดจริงๆแล้วน้ำหยดนี่เราไม่ต้องใช้ปั๊มก็ได้ ขนาดว่าเป็นดินทรายก็ยังไม่ใช้ปั๊มนะถ้าเป็นพื้นที่ไหนที่เป็นดินเหนียว
อืม ครับ
ก็วันละครั้ง
มะนาวนี่ชอบน้ำไหมพี่สิงห์
ถามว่าชอบไหมไม่เท่าไหร่นะครับ
ครับ
ไม่เท่าไหร่ ขนาดว่าที่ของเรานี่เป็นที่ดินทรายก็เราลดน้ำวันละ เช้าหนึ่งชั่วโมงเย็นหนึ่งเออเช้าวันหนึ่งหนึ่งชั่วโมงอะครับ
ถ้าถ้าเกิด
ตอนหนึ่งแถวเนี่ย
นะฮะ ถ้าเกิดเราปลูกใหม่ๆเนี่ย ใหม่ๆเลยเนี่ยพี่น้องสนใจที่จะปลูกใหม่ๆเนี่ย ในการดูแลในการให้น้ำเนี่ย
จริงๆแล้ว
เช้าเย็นไหมหรือว่าเช้าเย็นพอ
เช้าเย็นพอแต่ไม่ต้องเยอะ
แต่ต้องเป็นน้ำหยด
ใช่ครับน้ำหยดก็ได้เพราะว่าน้ำหยดหนึ่งก็คืออัตราการใช้เนี่ย
อืม
เราคำนวณได้แล้วว่าน้ำหยดเนี่ย อ่าพูดถึงว่า มันออกหนึ่งชั่วโมง
ครับ
ถ้าหัวอย่างเนี้ยหนึ่งชั่วโมง
ครับ อืม
ก็อยู่ในประมาณถ้าตวงในกระป๋องนะก็ประมาณกระป๋องยี่สิบลิตรได้
ก็แสดงว่าไม่เปลืองน้ำ
ไม่เปลืองน้ำครับ
อ๋อ แต่ให้หยดลงเรื่อยๆ
ใช่ครับหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ปิด
อืม ครับ
แล้วตอนเย็นก็หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ปิดตอนหนึ่งหลัก
ครับผม
ถ้าเราเปิดพร้อมกันก็ได้ถ้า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 สายเราใหญ่พอ เปิดพร้อมกันก็ได้ทีสี่สี่ห้าร่องหนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็เปลี่ยนอีกห้าร่องถ้ามีสิบร่องอย่างนี้
เอ่อในที่เห็นก็คือใช้ท่อ พี อี วางเป็นยาวแล้วก็มีวาล์วแล้วก็มีหัวท่อน้ำหยดวางในวงบ่อ ทุกทุกบ่อเลยเนาะ
ทุกบ่อเลยครับ
ครับพี่สิงห์ครับมะนาวพันธุ์เพชรบุรีนี่ข้อดีของมันมันเป็นยังไง
ผมว่าข้อดีของเขาเนี่ยหนึ่งมา ดูแลง่าย
ดูแลง่าย
ดูแลง่ายน้ำก็ไม่เปลือง
น้ำก็ไม่เปลือง
ใช่ใช่แต่ว่าเปลือกมันอาจจะหนาแต่มันน้ำก็เหมือนที่เราเห็นก็ได้อยู่
อืม
มันดูแลง่ายส่วนมาก
ดูแลง่ายเนาะ
ถ้าพันธุ์อื่นเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรบ้างเราก็ไม่รู้เนาะ
ครับผมแต่อันนี้ตรงนี้เห็นบอกว่า
อ่า
ไม่ได้ใช้ใช้สารเคมีเลย
แทบจะไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เลยนะครับพี่น้อง
ใช่ครับ อย่างเช่นอ่าเขาเรียกใบ canker canker ก็จะเป็นลายจุดๆอ่า
อ๋อ
ตอนนี้มันไม่
โรคภัยโรคโรคมันใช่ไหม
มีครับมีมีจุด
อ๋อ
อ่า canker มันไม่ค่อยมีอ่ะมันมันหายละอ่าอันนี้ไม่ใช่
แบบไหนครับพี่สิ
canker แต่มันคล้ายๆเนาะ canker มันก็จะเป็นจุดๆแบบนี้ แต่มันจะทะลุ
เป็นรูเลยใช่ไหมครับ
เนี่ย ไม่ได้เป็นรูแต่มันจะทะลุมาถึงฝั่งนี้แล้วดำเป็นจุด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 
อ๋อ
เราก็ใช้ น้ำหมัก พวกนม
น้ำหมัก เออ
พวกนมพวก อ่า นมแล้วก็ มียาอีกตัวหนึ่งนิดหน่อยผสม
ไอ้น้ำน้ำส้มควันไม้ด้วยไหม
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ใช่ไหมอืม
ไม่ได้ใช้แล้วก็หายไปเลย
อ๋อ
ครั้งเดียวที่ผมทำตอนนั้นเยอะ
มัน มันจะเป็นมันจะเป็นฤดูไหนครับพี่พี่สิงห์
จริงๆแล้วตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเป็น มันเป็นฤดู หน้าฝนนั่นแหละ
หน้าฝนเนาะ
อ่า แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันอาจจะหายเลยหนึ่งฉีดสองลดด้วยแล้วก็หายไปจากนั้นก็นี่ก็ปีที่สองเลยยังไม่เห็นมานะไม่กลับมาเลย
ครับ อืม ครับ ครับไปเราเดินฝั่งนี้ครับพี่สิงห์เราเดินฝั่งนี้เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับว่า
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะ
ในอุโมงค์นะครับนี่ดูเป็นอุโมงค์พี่สิงห์ตรงนี้ปลูกกี่กี่ต้นครับ
ทั้งหมดสามร้อยต้นครับ
สามร้อยต้น
ใช่ครับ
ผมเห็นดูนับไปแล้วในสิบแถวเนาะ
ใช่แถวละสามสิบ
แถวละ แถวละสามสิบ
ใช่
สามร้อยต้นนะครับ
อ่า
แล้วประมาณ ในการปลูกเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ย กี่กี่ปีครับมันจึงให้ผลผลิตเรา
เพราะว่าถ้าดูแลได้รู้จักวิธีที่ดูแลก็จะอยู่ในประมาณสองปีกว่าๆใช่ครับ
สองปีให้ผลผลิต เคยคำนวณไหมพี่สิงห์ว่าสองปีเนี่ย เอ่อต้นหนึ่งที่มันออกลูกมาเนี่ยเคยคำนวณไหมว่าต้นหนึ่งออกออกลูกได้ประมาณกี่กิโล เคยเคยจับตัวเลขบ้างไหม
ยังไม่ได้จับตัวเลขแต่น่าจะได้หลายโลอยู่
ยังไม่จับตัวเลขเลยเนาะ เออ
อ่าน่าจะได้หลายโลอยู่
ดูลูกใหญ่มากอ่ะพาพี่น้องไปดูลูกใหญ่ๆหน่อยพี่สิงห์โอ้ยพี่น้องนี่พันธุ์เพชรบุรี ลูกใหญ่มากเลยลูกดก เห็นบอกว่าไม่ไม่ต้องไปเร่งมันใช่ไหมครับพี่สิงห์
ไม่ต้องเร่งเลยครับไม่เร่ง
ไม่เร่งเพราะว่าให้มันออกลูก
ให้มันออกลูกตามปกติ
ตามปกติ พี่สิงห์เดินด้านนี้ครับ
ครับ
แล้วมันมีการแต่งกิ่งแต่งอะไรไหมครับพี่สิงห์
มีครับมีก็ยัง
ในการแต่งวัตถุประสงค์ในการแต่งแต่งเพื่ออะไรครับ
วัตถุประสงค์ในการแต่งก็คือหนึ่งเราลด การเลี้ยงน้ำเหมือนเขาเรียกกิ่งแหนงอย่างเงี้ยกิ่งสาขาเล็กๆเราก็ตัดออกอย่างเงี้ย
นะฮะ อ๋อ
เนี่ยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราอย่างเงี้ยแต่ก่อนเนี้ย
ครับ
มันจะรกไปหมดเลยแล้วมันก็จะเอา พวกกิ่งเขาเรียกอะไรกิ่งฝอยเนาะ
กิ่งฝอย
ก็จะเอาไปเลี้ยงน้ำแย่งอาหารแย่งน้ำจากลูก
อ๋อกิ่งฝอยๆพวกนี้นะมันจะแย่งอาหารแย่งน้ำแย่งอะไรของต้น
ใช่ครับ ใช่ ใช่
ที่เราไม่ต้องการเราก็มาตัดออก
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าแต่งสาวให้มัน
แต่งอ่า
อ๋อนี่พี่น้อง
ใช่หลักๆของมันก็คือแดดลงไม่ถึง
โอ้
เขาก็จะไม่เป็นดอก
อืมในการสังเคราะห์แสงอืม
ใช่ ลูกก็จะไม่สวย
ถ้าแดดลงไม่ถึงนี่ก็คือ
จบเลย
จบเลย
เป็นลูกแล้วชอบร่วง
เป็นลูกเราชอบร่วง
ใช่แล้วก็ลูกไม่มันมันมันไม่ใส มันไม่เงาไม่ใสมันจะออกแบบ
อืม
ยังไงอะขุ่นๆไม่สวย
ไม่สวยคุณคุณ
อ่า
ครับ
อย่างนี้มันจะโล่งแต่นี้ก็นานแล้วไม่ได้แต่งก็มันก็จะมีมั่ง
ครับ ไปเดินต่อครับ โอ้ นี่คือการแต่งกิ่งนะครับพี่น้อง
อือฮึ
ที่เราได้เห็นก็คือเพื่อเป็นการให้แสงลงทั่วถึงด้วย นะครับแล้วก็ในการแต่งเพื่อความสวยงามอีกอย่างหนึ่งก็เพื่อเป็นการลดการแย่งอาหารด้วยเนาะ
ครับ
โอ้พี่สิงห์ลูกใหญ่มากเลยนี่
ฮ่าฮ่า
พี่สิงห์นอกจากโรคที่เราเจอเขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อสักครู่นี่ครับแคนเกอร์เนี่ยมีอะไรอีกไหมพวกศัตรูพืชอะไรมีไหมฮะ
แคนเกอร์ ศัตรูพืชก็เป็นจะมีอ่าผม เรียกชื่อไม่ถูกจะเป็นตัวพวกเป็นแมลงหนอนชอนใบ
หนอน หนอนแมลง ชอนใบอ๋อ
อ่าอย่างชอนใบก็จะเป็นในลักษณะแต่บางส่วนก็จะเยอะ มันก็จะมีลักษณะแบบแบบ
นะฮะ
แบบนี้ครับเนี่ย
อืม
ชอนใบเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับแล้วเราแก้ไขยังไงครับนี่
ก็ ฉีดอ่า สไลด์
สันไล
อ่าสไลด์
พอผสมน้ำ
ผสมน้ำ
อ๋อที่สวนผมก็ทำที่สวนผมก็ทำทำเหมือนกันครับ
บ่อยๆทำเหมือนกันใช่ไหมอ่านั่นแหละสไลด์ผสมน้ำ
ครับ
ถ้าเราจะ ควบคู่กับเร่งดอกกันด้วยก็มีเอ็ม มีชูรส
อืม
แต่เราจะเน้นอ่าสไลด์หน่อยหนึ่ง
ฮอร์โมนฮอร์โมนในการเร่งเพื่อที่ให้เขา
ใช่
อ่าติดดอกแล้วก็ออกผล
ถูกต้องครับ
อืม
มันก็จะได้ควบคู่กันไปเพราะฉะนั้นแล้วถึงเท่าที่เห็นก็ไม่ค่อยมี
ครับ ครับ
อย่างเช่นมันถ้ามันมีเยอะเนี่ยใบเขาจะเป็นเหมือนรอยพญานาค อ่าอันนี้ก็จะมีนะนี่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 เป็นแบบนี้
เออ
แต่ของเรานี่แทบจะแทบจะมีน้อยเนี่ยจะเป็นรอยอย่างเงี้ย
อ่านี่นะ นี่ก็คือแก้ไขเหมือนกัน
อ่าเหมือนกันครับเนี่ย
ครับ อืม
อ่า
นี่คือข้อควรระวังแล้วก็สามารถ
ก็ควรระวัง
อ่าดูแลได้ง่ายเนาะพี่สิงห์แล้ว เทคนิคมีเทคนิคไหมในการอ่าอันนี้ทางทางสวนไม่ได้มีการเร่งในการออกผลผลิตเนาะแต่บางครั้งพี่น้องท่านผู้ชมเผื่อพี่สิงห์มีความรู้
อืม
อ่าถ้าเกิดว่าเราแต่เร่งให้มันออก ผลนอกฤดูกาลเนี่ยมีมีข้อมูลไหมพี่สิงห์พอรู้ไหมว่าทำยังไง
อันนี้ไม่ยากเลยครับ
ทำยังไงพี่
ถามว่าถ้าเราทำถูกวิธีและทำตามขั้นตอนมันก็จะออกให้ได้เราได้โดยประมาณสัก อ่าสามอาทิตย์หรือถึงสี่อาทิตย์ก็จะเริ่มแตกดอก
อ๋อ
หนึ่งก็คือเหมือนที่เราคุยกันมีสไลด์
ครับ
เอ็ม
ครับ
ชูรส
ชูรส
อ่าพร้อมควบคู่กับรดน้ำ
อืมใส่ใส่ฉีดหรือว่าใส่กับ
ฉีด ฉีดครับฉีดฉีดฉีดทางใบฉีดทางใบอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
ฉีดทางใบ ครับ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
อ่าแต่รดน้ำเนี่ยต้องสม่ำเสมอและเขาจะออกดอกให้เรา
อืม เขาจะออกให้เราเอง
ใช่ครับ
จะออกนอกฤดูกาลก็ได้โอ้โหแล้ว
ใช่ครับ นี่คือเอานอกฤดูกาลได้เลย
อ่า นี่ครับพี่น้องมันออกนะฮะ อันนี้คือช่วงเดือนธันวานะครับ พี่สิงห์แล้วมะนาวน่ะ ราคามะนาวเนี่ย อย่างของเพชรบุรีเนี่ย ราคาถือว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าเรื่องราคานี่ต้องสอบถามนายดู
อ๋อ <laughs> โอเคแต่ว่าเก็บอยู่ทุกวันเลย
<laughs> อ่า ใช่ครับทุกวันครับ
เก็บทุกวันแล้วก็หมดทุกวัน
หมดทุกวัน
วันหนึ่งนี่ที่สามร้อยต้นนี่เก็บวันละกี่เข่งครับพี่ พี่สิงห์
วันหนึ่งถ้าตีเป็นกิโลเนาะก็ประมาณสี่สี่สิบประมาณห้าสิบหกสิบโลครับ
ห้าสิบหกสิบโล แต่
ครับหน้าแล้งนะ
ครับ
แต่ถ้าหน้าหน้าฝนก็มันก็จะดกเป็นพิเศษหน่อยนึงตามมันก็จะเยอะกว่าหน่อยนึง
เมื่อวานผมไปเดินตลาดเนี่ย รู้สึกว่ามะนาวเนี่ย เอ่อ เท่าไหร่นะที่ผมห้าลูกยี่สิบบาท
อ่า
นะ โอ้โห นี่ ลูกเบ้อเร่อเลยพี่น้อง นะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก พี่สิงห์เก็บทุกวันเลยแล้วก็ดูแล เอาแล้วที่มันหล่นหล่นนี่ก็คือมันสุกเต็มที่ไหมพี่สิงห์
นี่แหละครับเต็มที่แล้วครับ
เต็มที่แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้เก็บ
อ่า แต่เราวันนี้เรายังไม่ได้เก็บ
เออ นี่
มันก็จะนุ่มๆ
ครับ โอ้ ถ้าทำงานง่ายมากเลยพี่น้องนี่เดินสบายหญ้านี่แทบไม่มีเลยนะครับ
<laughs>
เดินแบบสบายๆเลยนะครับ
สบาย
นะ โอ้ งามแท้พี่น้อง
ก็เหมือนบางท่านพูดเกษตรกร
ครับ
บ้านมะนาวพูดว่าผมปลูกมะนาวห้าต้นเท่ากับผมทำนาสิบห้าไร่
เป็นยังไงพี่สิงห์ลองเล่าดิ
ก็มีอยู่อย่างเช่นปลูกมะนาวห้าต้นกับชาวนาทำนาสิบห้าไร่แต่มะนาวอาจจะได้กว่าอาจจะได้กว่าเพราะมะนาวหนึ่งได้ขายลูก
ครับ ครับ
สองตอนกิ่งขาย
โอ้ใช่ใช่
สามตอนกิ่งและชำขยาย
อื
แต่สิบห้าไร่เนี่ยเขาอยู่เท่าไหนก็จะอยู่เท่านั้น
ม เท่านั้น อื
ใช่ครับแล้วก็มีการลงทุนปุ๋ยเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ย
ม ครับ
ก็คือเขาเอามาเฉลี่ยกันแล้วใกล้เคียงแต่ถ้าบอกว่าสิบไร่มะนาวกินขาด
ถูกต้องเลย ใช่เลยใช่เลยครับ
<laughs> อันนี้อันนี้ความเชื่อของชาวชาวเกษตรกรเนาะ
ครับ
บางคนเขาถกเถียงกันเล่น <laughs> สนุกขำๆ
ครับผม เอ่อ อันนี้มี
ก็ไปเป็นแง่ความคิดได้ครับ
อันนี้ที่นี่มีขายกิ่งพันธุ์ด้วยไหมครับพี่สิงห์
มีครับถ้ามีลูกค้าสั่งก็เราก็จะเตรียมไว้ให้แต่
อ๋อ ตอนกิ่งพันธุ์
ใช่
กิ่งพันธุ์แล้วเท่าไหร่พี่สิงห์ พอบอกได้ไหม
วันนี้ยัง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 บอกไม่ได้เพราะว่าต้องให้นายเขาเป็นคนอันนั้น
ครับผม ก็แต่ว่าสามารถที่จะมารับหรือมาติดต่อได้เนาะ
<laughs> ผมอ่าใช่ครับติดต่อได้ครับติดต่อสอบถามได้
อืม ครับผม นี่นะพี่น้องเป็นความรู้มากๆเลยสำหรับผู้ที่ลงมือทำจริงๆ การให้น้ำหรือว่าการให้ปุ๋ย นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรามีปุ๋ยเคมีเสริมบ้างไหมพี่สิงห์
ก็มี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 มั่งครับมีมั่ง
ครับ
เดือนละครั้งบางครั้งก็สองเดือนหนึ่งครั้ง
อ๋อในอัตราในการส่วนต่อหนึ่งต้นหรือว่าหนึ่งวงบ่อเนี่ยต้องใช้ปุ๋ยอะไรครับพี่สิงห์สูตรอะไร
สิบหกสิบหก
สูตรเสมอเหรอฮะ
สิบหกสิบหกสิบสองมั้งถ้าจำไม่ผิด
สิบหกสิบหกสิบสองเนาะ
อ่า ใส่ไม่เยอะหนึ่งหนึ่งต้นเนี่ยจริงๆถ้าตวงเป็นช้อนโต๊ะใช่ไหมช้อนกินข้าวเนาะ
ช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะครับ
อ่าประมาณสองช้อน
สองช้อนโต๊ะ
อ่า
เพื่อเป็นอาหารเสริมให้กับเขา
ใช่
นะแล้วก็รดน้ำตาม
รดน้ำตามครับ
ครับแล้วหนึ่งต้นเนี่ยพี่สิงห์ว่าอายุการ อายุอายุของเขาเนี่ยของมะนาวเนี่ย มันอยู่ได้กี่ปี
ผมว่าได้นานนะครับถ้าปลูกด้วยวิธีไม่ต้องอุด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 ฐานเขานะ
ไม่ต้องอุทานครับ
เพราะว่าได้เป็นสิบสิบยี่สิบปีเลยนะ
โอ้
แต่ถ้าอุดฐานเนี่ย ผมให้โดยประมาณไม่เกินเจ็ดแปดปีเพราะอุดฐานเนี่ยผมเค้ยเห็นมาแล้วว่า
โอ
เวลาเขาโตเนี่ยโตไวโตสวยแต่อายุสั้นเพราะเขา
ครับ อายุสั้น
รากแก้วเขาไม่ได้ลงไปในจากกลางใจดิน
ครับ
เขาไม่ได้ชอนลงไปแล้วทีนี้เขาก็หากินแค่บริเวณเนี่ยถ้าวันไหน คุณทำดินตรงเนี้ย ให้มันเสียมันเสียก็คือใส่ปุ๋ยเยอะไป
ครับ
โดยที่ไม่ใส่มูลใส่แบบเขาเรียกอะไรอะอ่า
ใส่อินทรีย์วัตถุ
ชีวภาพ อ่าใช่ใช่ มันก็จะเสียพอเสียปุ๊บต้นเขาก็จะ
อ๋อ
อายุสั้นทันที
อายุสั้นทันที
แน่นอนครับ
อ๋อเห็นบอกว่าถ้าเกิดปิดวงบ่อนี่ อ่าเวลาลมเวลาอะไรมามันจะโค่นถ้าเกิดไม่ค้มไม่ไม่ไม่ค้ำใช่ไหม
โค่นแน่นอนครับ ใช่ครับโค่นแน่นอนครับถ้าเราปิดตูดเพราะว่ารากแก้วเขาไม่ได้ลงไปในดิน
อืมแต่อันนี้ผม ครับแต่นี่ที่ผมมองเห็นนี่คือไม่มีไม่มีไม้ค้ำเลยนะพี่สิงห์
ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยครับ
โอ
ก็มีอาจจะเป็นบางต้นแต่ตอนนั้นเมื่อมันดกแล้วมันก็มันดก
้ ลูกมันเยอะ
ใช่ลูกมันเยอะนั่นไง
นะฮะ
มันเยอะแล้วมันเอียงมาทางนี้นะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงพี่น้อง
เราก็ค้ำไว้หน่อย
อันนี้ที่ค้ำนี่ไม่ใช่ค้ำ
แต่ถามว่าโค่นไม่ได้โค่นครับ
อ่าค้ำเพราะว่า
แต่ ต้องค้ำเขาไว้
เพราะว่าลูกมันเยอะนี่โอ้พี่น้องลูกเยอะจริงๆดูครับดูลูกเยอะมากเลย
ขนาดเขาลวกไปมั่งแล้ว
พี่สิงห์บอกว่าทั้งหมดปลูกมาเนี่ยลูกออกตลอดทั้งปีเลย
ทั้งปีเลยครับ
ครับ
แน่นอน
อืมออกทั้งปีเก็บได้ทั้งปีเลย
ถ้าทำสูตรที่ที่เราคุยใช่ครับ ถ้าทำสูตรตามที่
ที่พูดไว้
เราเคยคุยกันอ่าที่พูดไว้ก็ได้ทั้งปี
ครับอยู่ได้ทั้งปี
แต่การเร่งเขาก็ไม่เป็นผลดีสำหรับอายุเขา
ถ้าเร่งไม่เป็นผลดีสำหรับอายุของเขา
ใช่ ใช่ครับ
พื้นที่ที่พี่สิงห์ทำเนี่ยคิดว่าประมาณกี่ไร่ครับเนี่ยตรงเนี้ยที่ปลูกมะนาวสามร้อยต้นเนี่ย
อันนี้น่าจะประมาณสองไร่นะ
สองไร่เนาะ
ครับผมน่าประมาณสองไร่
สองไร่เก็บทั้งปีพี่น้องแล้วก็ดูแลง่ายให้น้ำง่าย
<laughs> ครับ
เก็บผลผลิตตลอดแล้วก็สามารถขายกิ่งตอนพันธุ์ได้โอ้โหเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ สำหรับใครที่มองหาอาชีพในการทำสวนมะนาว นะครับดีมากๆเลยเนาะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่สิงห์นะครับที่ให้ข้อมูลแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่สิงห์ลาไปก่อนครับ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วเราตอนขายเนี่ย แต่ ด้วยความแบบ ตอนเล่นๆ <laughs> แล้วพอดีมาเจอโควิด <laughs> ช่วงนั้น ฟ้าทลายโจรนะข้างล่าง <laughs> ขึ้นเพาะแล้วก็เพชรมาคิด